สงคข่หมูเผาบรเวกู้งเดรินเดอรี่อยงไ่ะที่ท้งหอที่กมาก่อดูดาที่เท้านอ่ยานอยักแกดานอยาท้องน่ะยังไม่ค่อยเยหอยอ่อเดินทางหัวเหลือเตยาพอดูเอ้อย่าพูยาหญลีโยาพอดูนอท้องเอยังไม่ค่อยชสียโอ้ยาหมู เอายี้เลยตน้องละโอ้เยหมูอัตเตอป้าพาพลูกวิญาน้องมะลองทีน๊ะที่กัน้องว่าไก่อัเอย่าโอ้จุ๊เลยสักกะสักกะ บอบ่ยาอย่บ่ลาบ่ลาบ่ลาบ้าขวดเบเลยเอาไปกืหรือบอ่ยาตายนนยาาายร้องซีแนอยากเาวเผดาะเมียายายา,ยาอ,อาาย,าย,ยากขวม่เคยรีววยยา Này gái ôi ê Áo ê gái ôi ê Gái ôi ê Khoai xa Bác gặp bác cháy gái à à đấy Nhưng mà cháu nó hò Ui bà lo bà lo Cùi nó đá dụ Giờ mà lo lấy Giờ mà lo lấy Là bác qua nó bác thằng gái đi ê lên này nó มนบ้านเบ้เอาเลอยู่ดอล่อยูดอล่ายูอ้ยบ้าบ้าโยโเวเวจ้าเวบานืูควายชาสิยาบักคุเลนูเลยเฮ้อด้อนืูมาคือเอยยาละเมลด้อนืูาคืออ้ยยาละเมล้ด้นืああูมาสนองใหม่เลยนะมาคคยามะพี K

บงอออเ้าบองลาเนาะโออกแน่อออกหลับปลเปิงมบือดูแลนไ้ไปดูไปดูยอะยนเนาะเยยเก่งก็แน่อย่วายยาดูแนตีเนาะ, <laughs> ะอปี่เาดูอ่อเะวนบื่อปีเนาะมก็ลวบ่เพื่อพี่ย่อกับก,กักพ่องกับพงข้า,นาเนา,กา,า,กาะกักับพเอายากาดาบื่อกัเจ้าทหาพ่องอีสิ Bây giờ là phong dư ấy dư Cứ áo bếch mẹ ấy dư Khoan gì gì Mà lăng thị Lúc không ai dạ Dạ hò phúng dạ mẹ mớ lò Ông dư nó, ông khuê là mấy, nó Ông khuê nó bề lắm dạ hò Lần này là phương Phong nó Dư nó dạ thao nó Lần này là phê Lò đi ơ dư dốc dư dốc Ừ ừ Dạ nó dốc ยาข้าเนาะจะควายฉาตีเอ้ฮอแล้วน no? ่ะเบอร์เลยเอาคือเอายาเดเอาหวดะนาดูเนีเอเรียนะที่คร <in ูแหลดูด้เบอร์ทีครูดูเนาะหวนาแต่ดูแล้วอย่าเบอรเอาคือเอายาเนาะหวดธนาดูเนาะหวดรู้ไรอเบอร์เอาควายดอพุ่งท่องกะลีบเบอยาข้าเนาะพุ่งท่องกะลีบเบอร์เอ๊ะใครเหรอเนาะท่อมกะลีลาลาวอ่ะนาะมารู้อะไรได้ดอกควายฉาว่าา รู้นะดดล่างสีลองสีลองเนาะดาที่สิก็แล้เพิ่งลงมาดาที่ละเอไอกเออเลยี้เก๋

กวไอทลองเบ๋เหรอแลองเบ๋อากเจานองยาไก่ grass, so ้องเดี๋ยวอาเจาท้องยาท้องม่ยาหวยเอสมมไก่วไก่เอเ่มีฮ้าเ่าีเออ Makiki Bala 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 Ooh. Uh.

ยาสุทงเลยยาคุขึ้งกูอยูน่นาเอาไบดูเอ๋นะใบป,ปี